อันนี้น็อตล้อครับเดี๋ยวนับดูดิ อ่ะส่องไปฉายดิ ส่องแบบนี้ อันนี้1รู 2 3 4 5อยากรู้ว่าตอนนี้น็อตล้อมันใช้กี่ตัว
สอง
ตัวนี้ได้ขันใช่ไหม
ขัน
ขันได้ไหมนะ
ขัน
ตัวนี้ขันไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
เอา
<laughs>
<laughs> สรุป
เอ๊ะทำไม ก็ฟอร์ดมันโตโยต้าเนาะโอ้
แต่ว่าตัวนี้ออกมา6รูนี่
ใช่ใช่
1 2 3 4 5 6มีหลายคนสงสัยว่า ปกติน็อตมันใช้5ตัวใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาใช้แค่4ตัว มันจะไม่หลุดแล้ว4ตัว
ปัญหานี้น่าขบคิด
แล้วที่ลูกปืนล้อที่มันมีดุมแล้วก็มีน็อตโผล่ขึ้นมา แล้วมีน็อตยึดแค่ตัวเดียว
อ่า
ทำไมน็อตตัวเดียวมันไม่หลุดล่ะ
นั่นเลยนั่นสิ
ฮะ
นั่นสิ
FC คิดว่าไงครับ
ครับ
เคยเห็นไหมรถกระบะอีซูมังกรทองโตโยต้าทั่วไปน่ะมันจะมีดุมโผล่มาแล้วมีน็อตตัวเดียวใช่ไหมล่ะ
มีน็อตขัน
เราขันน็อตตัวเดียวปุ๊บแล้วก็ดึงมาทั้งยวงเลย
อ๋อ น็อตลูกปืน
ทำไมมันไม่หลุด
อ๋อตัวนั้นแค่บังคับให้ลูกปืนอยู่ที่เฉย
เขาเรี ยกว่าหน้าแป้นมันหนามันใหญ่แล้วก็มันแนบสนิทกับเสื้อ
ๆครับ
ถ้ามันสนิทปุ๊บเข้าบ่าปุ๊บโอกาสหลุดจะยาก
มันไม่ดิ้น
มันไม่ดิ้น
อ๋อแสดงว่าแค่สามตัวก็ยังมีสิทธิ์
เอ๊ะทำไม มันถึงไม่ดิ้นอ่ะเพราะว่าอะไร
ไม่ได้เปิดเพลง
ใช่ป่ะ
ใช่ถ้าเปิดเพลงปั๊บดิ้นเลย
เอาเหรอ
ครับ
โอ้คนละเรื่องแล้ว
โอ้ย
อันนี้สรุปคือ รถคันนี้รถโตโยต้าดุมล้อ5รู
ใช่ครับ
แต่เขาแปลเป็น6รู
แปลงเป็นหกรูใช่ครับ
โอเคจัดไป
โอเค เข้ามาครั้งแรกผมก็นึกว่า เป็นฟอร์ด
ใช่เหรอ นี่
โอเคอ๋อ
6รู6รู แบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ แบบนี้ไม่ค่อยเจอ
อืม
ปกติ
มีแต่หกรู
มีแต่ 6รูออก5 รูแต่คันนี้
ออกห้ารูแต่ตอนนี้ห้ารูออกหกรู
แล้ว5ออก5มีไหม
มีครับ
6ออก6มีไหม
มีครับ
6ออก5มีไหม
มี
ก็เยอะแยะใช่ไหมแต่5ออก6ไม่ค่อยจะ
ใช่ครับ ไม่ค่อยจะมีเพราะว่าแล้วแต่คนชอบ
แต่คันนี้มีแล้ว
ว่าจะ ด้วยความที่พี่เขาอาจจะเจอว่า ห้ารูหายาก
ถูกต้อง
หกรูมันเยอะจริงๆใช่ใช่ใช่
เยอะแล้วก็เลือกได้เยอะ มันเลือกง่ายจะได้แบบไหนก็ใส่
ใช่ใช่ครับ
แล้วตัวลายหยดน้ำแบบนี้5รูไม่ค่อยมีนะ
ห้ารูนี่หายากหายากกว่าหกรู
หายากหายาก
แต่ถ้ามันแปลงเป็นหกรูแล้วมันทั่วไป
ใช่แล้ว
ครับ
เนี่ยของแปลกพี่น้อง
ครับผม
นานๆที่ FC ได้เจอเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า Toyota 5รูออก6รูนะครับ
ห้ารูออกหกรู
นี่ วีโก้นี่ครับ
Z Edition รีโว
ใช่ครับรีโว ตัวนี้เป็นรีโวตัวท็อปตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
ธรรมดารีโวตัวเตี้ยก็จะเป็น5รูอยู่แล้ว
ใช่เขาจะเป็นตัวเตี้ยถ้าเป็นหกตัวยกสูงจะเป็นหกรู
ใช่
แต่คันนี้มาแปลกกว่าเพื่อน
อันนี้ตัวยกเตี้ย
ตัวยกเตี้ยตัวยกเตี้ย
<laughs>
ตัวยกเตี้ยนี่คือแต่เขาก็ทำเขียนนะ
ครับ
สวยนะ
ครับ
ครับผมเขาลอยแบบว่าเหมาะเลยแหละ
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลย
อ่ะโอเคขอบคุณครับ FC
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ